แนะนำตัวพี่หน่อย
สวัสดีครับ ผมเหนือพยัคฆ์ พุฒิประชาชื่นครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาเดือนกว่าครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ศิษย์กำนันเหน่งครับ
อยู่ที่ชัยนาทตอนนี้มาอยู่ที่นี่แล้วเนาะ
ชัยนาทครับ ครับ
มีใครช่วยเป็นคู่ป้องซ้อมเรามั้ง
ก็มีพวกเหนือเพชรก็มีพวกเพชรพยัคฆ์ครับ
พวกในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุ
ครับ 16 17 ปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
165
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
48ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอใครเนี่ยล้านวิว
ครับ
เคยต่อยเขาไหม
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ครับ ศึกษาแล้วครับ
เขามวยสไตล์
มวยเข่าเหมือนกันครับ
วันนี้มาเจอล้านวิวนะ
ครับ
วางเกมวางแผนไอ้ดี
ก็ต่อยๆไปเรื่อย
ตามสไตล์เราก่อนแล้วไปแก้ไขวุ้นเขาบริเดียวเนาะ
ๆครับผม
ล่าสุดต่อยไปที่
ต่อยไปที่ราชดำเนิน
วันนั้นต่อยกับ
คมครับ
เปมั่ง
แพ้ครับ
พลาดไปคะแนนเหรอ
ครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่
103ครับ
103วันนี้ต่อย103แล้ว
ครับ
ต่อย2 ปอนด์ด้วย
ครับ
โอ้ไหวไหม
ไปครับ
เมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
เหลือ.6ครับ
เกินอยู่.6เดี๋ยวมายืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาแจ้งเกิดที่นี่เอาชนะนะ
ครับผม ครับผม
คุมมากี่กิโล
ผมมา2 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
50 กว่าครั้ง
คนจังหวัด
101ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ
วันนี้ อาจจะพี่นะขอโชคดีก่อนครับ